สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะบุ๊กจะมาว่าด้วยเรื่องหูฟังตอนออกกำลังกายค่ะ มีเพื่อนๆหลายคน inbox มาถามเยอะเหมือนกันว่าบุ๊กใช้หูฟังแบบไหน คือบอกตรงๆเลยว่าตอนแรกเนี่ยบุ๊กก็ใช้หูฟังแบบมีสายธรรมดาแบบนี้ ซึ่งก็ตอนแรกก็ไม่รู้จะตอบยังไงเขาก็ใช้แบบนี้เหมือนกัน อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าเวลาเราออกกำลังกายมันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าเวลาใส่วิ่ง ใส่ยกเวท ใส่เต้น แล้วหูฟังเนี่ยมันชอบหลุด หรือว่าสายพันกันยุ่งเหยิงทาง BSport ได้ส่งหูฟังบลูทูธไร้สายมาให้บุ๊กได้ทดลองใช้ ตอนแรกบุ๊กก็คิดว่าแบบ เนี่ยหูฟังบลูทูธมันดียังไง มันไม่ใช่เหมาะสำหรับคนขับรถหรือว่าคนทำงานหรอ แต่พอเราลองใช้ปุ๊บ เฮ้ยมันเจ๋งว่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะรีวิวให้ฟังว่ามันดียังไง มันเป็นยังไง
จุดเด่นของหูฟังตัวนี้นะคะ ก็คือว่ามันกันน้ำได้ค่ะ ดังนั้นเวลาเปียกน้ำเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะช็อตหรือว่าพังเลย ตัวหูฟังนี้นะคะ มีขนาด 20 กรัม เป็นขนาดที่เล็กกระทัดรัด แล้วก็พกพาง่ายเลยทีเดียว ระบบเสียงเป็นแบบ HD ดังนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องคุณภาพของเสียงเลยค่ะ มีปุ่มควบคุมการเปิดปิด เพิ่มลดเสียงอยู่ที่ตัวหูฟังเลยค่ะ ดังนั้นการใช้งานเนี่ยทำได้สะดวกแล้วก็ง่ายมากๆเลย เวลามีโทรศัพท์เข้าเราสามารถกดรับที่ตัวหูฟังได้เลย ทำให้การออกกำลังกายของเราไม่ขาดตอนค่ะ สามารถใช้งานได้ยาวนานต่อเนื่องถึง 6 ชั่วโมงเลยค่ะ ไม่ว่าจะเคลื่อนไหวตัวเยอะมากขนาดไหนก็ไม่ทำให้หูฟังหลุดง่ายๆค่ะ และสำหรับใครที่ชอบแฟชั่นก็มีสีให้เลือกหลากหลายตามสไตล์ของคุณเลย
เอาละค่ะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวหูฟัง BSport ไปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย